สวัสดีครับ กลับมาฝอยดวงเม้าดาวกับหมอบูมชอบดูดวงกันอีกแล้วนะครับสำหรับดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ วันที่ 16 ธันวาคม ถึง 22 ธันวาคม 2567 ในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์บูมขออนุญาตหยิบไพ่ให้ก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับไพ่ของคนวันจันทร์นะครับ จะเฮงปังขนาดไหนมาลุ้นกันดีกว่า คนวันจันทร์ครับเขาบอกว่าช่วงนี้นะครับในเรื่องของอย่างแรกที่เด่นชัดขึ้นมาคือเรื่องของสุขภาพนะครับระมัดระวังคนวันจันทร์ครับกินจุกกินจิกระวังอ้วนน้ำหนักขึ้นนะครับ ระมัดระวังไขมันและคอเลสเตอรอลด้วยนะคนวันจันทร์คนไหนที่นั่งทำงานไม่ค่อยขยับตัวต้องระมัดระวังในเรื่องของไขมันส่วนเกินนะครับคนวันจันทร์ครับเขาบอกว่าช่วงนี้คนวันจันทร์จะคิดในเรื่องของ เงินการลงทุนเป็นหลักเลยสำหรับอาทิตย์นี้นะครับนั่นแปลว่าใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน ไม่ว่าจะหุ้นนะครับหรือว่าในเรื่องของการเก็งกำไรทองเป็นจังหวะและโอกาสดีที่คนวันจันทร์จะลงทุนแล้วได้ผลกำไร สำหรับคนที่ทำงานในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวก็ดีเช่นกันครับนะไม่ว่าคุณจะมองในเรื่องของการลงธุรกิจใหม่นะครับเปิดร้านใหม่สาขาใหม่ดีในช่วงสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นฤกษ์ยามที่จะดึงดูดเงินได้ดีมากๆเลยทีเดียว สำหรับใครที่ทำงานที่เป็นงานประจำนะครับถึงแม้ว่ารายได้เราจะอยู่ตัวเป็นรับเป็นรายเดือนก็จริงนะครับแต่คนวันจันทร์ก็ยังจะได้งานจ็อบพิเศษถ้าคุณเริ่มต้นที่จะเปิดรับหรือเปิดรับจ็อบงานอื่นๆก็จะมีในเรื่องของเม็ดเงินเข้ามาเพิ่มให้นะครับอย่างที่2คือคนที่ทำงานประจำครับเขาบอกว่าช่วงนี้งานจะเยอะนะครับจะทำให้ร่างกายพักผ่อนน้อยบางคนพิมพ์งานเยอะนะครับทำให้เกิดการเจ็บป่วยเกี่ยวกับแขนไหล่นะครับบางคนใช้สายตาในการเพ่งในการจ้องมากก็ระวังเรื่องของการเจ็บตานะครับ ในส่วนของความรักกันบ้าง คนวันจันทร์สำหรับความรักในช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าใครที่อยู่ไกลกันหรือเพิ่งคบเพิ่งคุยมีเกณฑ์ที่จะได้เจอได้นัดออกเดทไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ก็แฮปปี้หวานแหววครับไม่มีอะไรแต่ใครที่กำลังงอนแฟนอยู่นะครับกำลังที่จะดูแล้วมีปัญหาอยู่ อย่าไปแงะไปแกะไปคุยไปแอบดูมือถือโทรศัพท์นะเดี๋ยวจะมีเรื่องมีปัญหากันเกิดการเข้าใจผิดหรือปัญหาที่แอบเก็บไว้ถูกเปิดเผยทำให้เกิดการทะเลาะกันระหว่างเรากับแฟนได้นะส่วนคนวันจันทร์คนไหนที่มีความลับเยอะในมือถือในโทรศัพท์หรือในคอมพิวเตอร์ก็เก็บเนียนๆล่ะนะช่วงนี้หมอบูมเตือนแล้วนะ สำหรับคนโสดครับก็มีเกณฑ์ที่จะพบรัก 1 คนเก่ามีเวียนกลับมาคุย 2 คนแดนไกลนะครับคนต่างประเทศมีเกณฑ์ที่จะกลับมาคุยนะครับหรือได้เจอคนต่างชาติต่างประเทศ หรือคนที่อยู่แดนไกลนะครับก็คุยกันไปก่อนนะดวงความรักของคนวันจันทร์ยังไม่ได้ถือว่าสมหวังเพราะช่วงอาทิตย์นี้เด่นเรื่องงานและเรื่องเงินเป็นหลักนะครับ ในส่วนของโชคลาภครับคนวันจันทร์แน่นอนว่ามีโชคลาภอยู่แล้วการเดินทางให้โชคคนวันจันทร์คนไหนที่เดินทางในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแวะวัด เจอแผงลอตเตอรี่ที่ 7/11 ลองหยิบลองซื้อดูนะครับไปเที่ยววัดก็ลองหยิบลองซื้อดูที่วัดการท่องเที่ยวการเดินทางจะนำโชคมาให้ ในช่วงนี้ถามว่ามูอะไรดีสำหรับคนวันจันทร์จริงๆคนวันจันทร์ดวงงานดวงเงินกำลังดีเหลือแต่ดวงความรักอาจารย์บูมแนะนำว่าไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวงความรักสักนิดครับน่าจะได้สมหวังในเรื่องของความรักนะครับ สำหรับดวงของคนวันจันทร์ช่วงนี้ถือว่าเป็นดวงที่โอเคเลยไม่ได้แย่นะครับแต่มีนิดนึงฮะระวังในเรื่องของสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่คุณเลี้ยงอยู่เกิดอาการเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ ก็ระวังน้องหมาน้องแมวนะครับหรือว่าน้องปลานะครับใครเลี้ยงใคร ดูแลสัตว์เลี้ยงอยู่ก็ระมัดระวังการเจ็บการป่วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยนะครับโอเคเราไปดูดวงของคนวันอังคารกันต่อในคลิปถัดไปกันเลย อย่าลืมมาเช็คดวงกันที่ช่อง Thefoii Memory กันได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับและอย่าลืมติดตามเพจอาจารย์บูมดูดวงและ TikTok ครับหมอบูมชอบดูดวงดูดวงกันทุกคืนไลฟ์สดกันทุกวัน